ลงไปรูไหนดีล่ะคะนี่โอเค เมื่อกี้เอ้าเมื่อกี้ติดบั๊กไม่ตาย สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง SwiftieCraftmer เช่นเคยนะคะทุกคนวู้ฮู้แล้วก็วันนี้นะคะทุกคนเราก็มาอยู่กันในเกม Miniworld Creata กันนั่นเองนะสำหรับวันนี้นะคะบุ๋มบอกเลยว่าบุ๋มจะพาทุกคนมาเล่นแมพ Parkour Rainbow ซึ่งก็เป็นแมพปากัวแมพหนึ่งนะคะที่เขาว่ากันว่าสนุกมากๆโอเคโอเคค่ะก่อนที่เราจะไปเล่นกันนะคะบุ๋มมีกิจกรรมกิจกรรมหนึ่งของทาง Miniworld นะคะมาให้ทุกคนร่วมสนุกกันนะคะก็คือให้เราทำคลิปลงใน TikTok นะคะโดยคลิปคลิปนั้นเนี่ยเราจะต้องเล่นแมปที่มีชื่อว่า Tetris นะคะแมปนี้เลยอ่ะแล้วก็ค้นหา ยู ไอ ดี นี้ไปใน Mini Gallery พอเราเจอแล้วนะคะก็ทำการดาวน์โหลดมาแล้วก็อัดคลิปนะคะทำคะแนนให้ได้สูงที่สุดภายใน สี่สิบห้า วินาทีแล้วเราก็อัพลงช่อง TikTok นะคะให้เราติด Hashtag TetrisMaster พร้อมใส่ at miniworldcreata underscore th นะคะบอก ยู ไอ ดี และคะแนนที่ได้รับนะคะลงในแคปชั่นอย่างเช่นแบบอู้บุ๋มได้คะแนนหนึ่งร้อยคะแนนแล้วก็ตามด้วย ยู ไอ ดี ของเรานะคะก็กิจกรรมนี้นะคะจะเริ่มในวันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ของเดือนนี้นะคะอย่าลืมร่วมกิจกรรมกันด้วยนะบอกเลยว่ากิจกรรมนี้ถ้าได้รางวัลก็คือบอกเลยนะคะว่าใครที่ได้คะแนนอันดับสูงที่สุด สิบ อันดับแรกนะคะจะได้ของรางวัลจากทางมินิเวิลด์นะคะอย่างเช่นอันดับที่หนึ่งเนี่ยได้ม้าเพกาซัสตัวน้อยถาวรนะคะบวกกับ skin ลินถาวรบวกถั่วมินิอีก หนึ่งพัน ชิ้นรางวัลก็คือตามนี้เลยตามที่บุ๋มขึ้นรูปให้ทุกคนดูนะคะก็อย่าลืมมาร่วมสนุกกันด้วยแล้วกันนะแล้วก็จะมาลองเล่นกันเลยดีกว่าก็มีเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงในการเล่นแมปนี้นะเขาบอกว่าอย่างนั้นอ่ะบุ๋มจะเริ่มจากกระโดดเลเวลหนึ่งธรรมดาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแค่เลเวลหนึ่งทำไมไม่ผ่านเดี๋ยวก่อนค่อยๆไปค่ะเราจะต้องอย่าเพิ่งเลือดร้อนโอเค save ไปจ้า ฟึบ save เฮ้ยที่ save เขามีแบบถี่ๆมากเลยบุ๋มชอบอันนี้มากเลยทุกคนฟึบฟึบฟึบอ่ะ save อุ้ยอุ้ยเกือบไม่ถึง โอเค save โหใกล้สุดแล้วค่ะอีกนิดนึงฟึบอือนี่เร็วทันใจมากโอเคต่อไปนะคะเป็นเลเวลสองให้เราเลือกไปทางไหนก็ได้นะ ก็อันนี้จะเป็นความยากมากกว่าอันนู้นนิดนึงเขาว่าอย่างนั้นโอเคเดี๋ยวอย่าเพิ่งยังไม่ตั้งใจดูดีๆเลยโอเคอย่าวอกแวกทุกคนมันไม่ได้ยากขนาดนั้นมันไม่ได้ยากจริงๆมาบุ๋มมาลองง่ายๆดีกว่าอ่ะมันก็ง่ายจริงๆไงอันนี้มันใกล้มากเลยแล้วก็แค่โดดโดดโดดไปอันนั้นมันก็จะมีความสลับนิดนึงนะคะแล้วก็จะโดดไปเรื่อยๆเรื่อยๆโอ้ถือว่าได้อยู่นะ โอ้มันก็ได้อยู่ <laughs> เนี่ยบุ๋มชอบลื่นตกอ่ะเอ้ยเอามาโผล่ตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวไปลองไปทางนี้กันบ้างดีกว่าจริงบางทีบุ๋มก็รู้สึกว่าทางนี้มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะนะเหตุผลที่เราตายส่วนมากก็เพราะว่าเราลื่นตกเองนะคะ ปึ๊บ อือหือ เรียบร้อยเออ save ค่ะ แล้วก็ยืนตรงนี้ อ่ะ อะไรอะให้ขึ้นตรงนี้ใช่ปะโอเค วิ่งไปค่ะ เฮ้ย คนทำ map ทำค่อนข้างน่าสนุกนะเนี่ย แล้วก็ขึ้นตรงนี้ อ่ะ แล้วก็ไปต่อ ขึ้นตรงนี้ โอ้ <laughs> ระบบดีเลย อ่ะ ขึ้น แล้วก็วิ่งไปอีก ขึ้น เรียบร้อย จากนั้นก็ save นะคะ และตอนนี้เหมือนจะต้องใช้รถของเราลงไป มีทางให้เลือกสามทาง เอาล่ะ บุ๋มขอใช้ทางที่อยู่ตรงกลางแล้วกัน มันดูแหวกแนวดี ไปจ้า อือหือ ก็คือเป็นทางเดียวที่ออกมาข้างนอกนะคะ อีกสองทางนั้นก็อยู่ข้างในใช่ไหมไป แล้วก็ลงไป เอ้า มันก็มาถึงจุดหมายเดียวกัน โอเค save ไปค่ะ แล้วก็ไปกันต่อ ชึบ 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 อันนี้คืออะไรอะ กระโดดปะโอเค มันไม่ได้ผิดอย่างที่คิด save เรียบร้อย โดดต่อ โดดต่อ ตรงนี้มีที่ให้กระโดด ไม่ใช่ฝั่งโน้น นี่ไง ฟึบ save ไปต่อ ฟึบ อือเกือบไม่ถึง แล้วก็ขึ้นมา save โอเค save ก่อน <laughs> ไม่รู้เลยเผื่อตกลงไปตายแล้วต้อง save ก่อน ฟึบ ฟึบ มาถึงตรงนี้เขาให้ต้องกระโดดตามสีของสายรุ้ง โอเค แดงก่อนปะ แดง แสด เหลือง เขียว ฟ้า เอ้า เดี๋ยวเอาใหม่ เขียว ฟ้า น้ำเงิน ม่วง โอเค เรียบร้อย แล้วก็นี่บุ๋มไม่ได้อ่านบุ๋มก็จะกระโดดขึ้นมาแบบมั่วๆเลย อ่ะ easy อยู่นะ ได้อยู่ ฟึบ ฟึบ save ต่อไปเขาบอกว่าอาจมีบล็อกล่องหนอยู่นะครับ อืม อู้ได้โอ้โหมีจริง มีจริง โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค บุ๋มรู้ละ ฟึบ อืม ฟึบ โอเค ต้องไปขอบ โอเค ไปขอบ แล้วก็ไปตรงนู้น ฟึบ เดี๋ยว ตกเลย โอเค หรือว่าเราต้องไปตรงนู้นเลย วุบมันไม่ถึงอู้ถึง เอาอีบล็อกห้องล่องหนให้เหยียบด้วยเมื่อกี้อ่ะ โอ้โห ขอ save โอเค ในสุดก็หลุดพ้น อ่ะ ตรงนี้ก็ยังคงมีบล็อกล่องหนอีก แม่เราจะไปเราต้อง เออมา โอเค ถึงเฉย ถึงเฉย วุบเดี๋ยวไป double โดดทำไม ตรงนั้นอาจจะมีบล็อกล่องหนอยู่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยบุ๋มโดดเหยียบอะไรสักอย่างข้างๆบล็อกเมื่อกี้ ปึ๊บ โอเค ต่อไปก็โดดไป อ่ะ มา save ก่อน โอ้โห กว่าจะผ่านด่านนี้นี่แค่เลเวลเจ็ดนะคะ ต่อไปบุ๋มต้องโดดไปตามพวกต้นไม้ ค่อยๆ ค่อยๆ มานี่ แล้วก็มานี่ มานี่ ไปนี่ ฟึบ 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 ตรงนี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่ มั้งนะ <laughs> มั้งนะ ฟึบอ่ะห้าวห้าวขึ้นมานิดนึง โดดมานี่ ด่านต้นไม้ ฟึบถึงตรงนี้อ่ะใกล้ผ่านแล้วค่ะขอแค่อย่าตกนะ ฟึบอ่ะ save ต่อไปเขาบอกว่าสองด่านในด่านเดียวอีกแล้วก็คือมีทั้งกระจกตรงนี้ <gasps> กระจกแผ่นด้วยโอ้โห ฟึบ ฟึบ ฟึบโอ้ยไม่ถึงมานี่โอเค โอเค วืบมันจะโดดมาทางนี้ มานี่วืบ ฟึบ ฟึบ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 โอเคผ่านต่อไปด่านเก้านะคะอีละสองด่านในด่านเดียววึบขึ้นมานี่ อือหือกระโดดมาข้างฟึบ ขึ้นบนขึ้นบนโอเคมานี่มานี่ขึ้น ขึ้นขึ้น เลี้ยวเลี้ยวโอ้โห ขึ้นอุ้ยไม่ถึงเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆขึ้นไปไหมปึ๊บมันต้องถึงสิมันใกล้ๆเอง ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บโอเค ขึ้นมาข้างบนนี้แล้วก็ไป แล้วก็ save ค่ะโอ้โหยังเหลืออีกเยอะเลย มา ฟึบอันนี้ทางไหนก็ได้นะมั้ง ฟึบฟึบ ฟึบ save ไปโอ้โห ยังไม่หมดอันนี้บุ๋มมาเลย โดดมั่วๆมา เอ้าอันนี้ถึงไม่ถึง <laughs> ถ้าถึงก็บ้าแล้วสีเหลืองมันก็อยู่นิ่งๆของมันนี่เนาะถ้าเราแค่โดดไปหาอันที่มันง่ายมันก็จะผ่านได้แบบรวดเร็วทุกคน อย่าคิดเยอะนะคะหน้าบุ๋มนะ ฟึบฟึบโอเคลงมานี่ฟึบอ่า save จ้า save เสร็จแล้วก็ อะไรก็ได้ใช่ไหมเอามาฝั่งนี้ ปึ๊บโอเค ฟึบ ปึ๊บโอเค อืมอือข้างหน้าโดนปีก เดี๋ยวก็ save โอเค เอ้าติด bug <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวแต่เรา save ไปแล้ว โอเคไม่เป็นไรเรา save ไปแล้วตกลงไปต่อไปกระโดดตามสีของสายรุ้งอีกแล้วสีแดงเดี๋ยวเรากินอะไรสักอย่าง มา สีแสด สีเหลือง สีเขียว สีน้ำเงินสีฟ้าสิสีน้ำเงินแล้วก็สีม่วงโอเค เรียบร้อย ต่อไปตรงนี้อ่าไม่บอกว่าทำยังไงเขาบอกอ๋อก็คือไปฝั่งนู้นขึ้นมาแล้วก็กระโดดข้ามไปอย่างนี้เหรอโอ้โหโอเคเข้าใจแล้วฟึบ ฟึบ ฟึบอ่ะมานี่มานี่มานี่แล้วก็ กระโดดโอเค โอ้โหนิดเดียวอะ ถึงด้วยเถอะ ฟึบอ่าถึงเรียบร้อยต่อไปเขาบอกว่ากระโดดตามสีของสายรุ้งตามอันดับโอเคสีนี้ประเด็นคือบุ๋มเหยียบอะไรได้บ้างไหมเหยียบอันนี้ได้ปะ โอเคสีส้มโอเค เหยียบสีนี้ได้ฟึบสีเหลือง ฟึบสีเขียว ฟึบ ฟึบสีฟ้า ปึ๊บสีน้ำเงิน สีม่วง แล้วก็อันนี้ได้แล้วก็มาจ้า เลเวลสิบห้าแล้วค่ะ อันนี้ไม่รู้ว่าไปยังไงก็จะ มั่วๆไปเลยโอ้โหได้เฉย โอเคถือว่า very good อยู่ ฟึบ ปึ๊บมาด่านสิบหกเรียบร้อยต่อไปเขาบอกว่าสองด่านในด่านเดียวโอเคสองด่านในด่านเดียวงั้นหรอ กระโดดเป็นบล็อกไปก่อน หวังว่าคงจะไม่เล่นบล็อกล่องหนอีกใช่ไหม ฟึบ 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 แล้วก็ไปตรงนู้นฟึบอือหือเกือบไม่ถึง ชึบ ชึบ อือหือถึงแล้ว โอเคต่อไปเป็นการ save ปึ๊บ save แล้วไปค่ะ ชึบ โดดมาบอกเลยว่าการเล่นกระโดดในครั้งนี้นิ้วแทบล็อกโอเคขึ้นมาถึงข้างบน อีกนิดเดียวโอ้โหตรงนี้สวยงามมาก มา ฟึบ ฟึบอืมด่านสิบแปดแล้วนะคะไป ไป มันดู easy นะบางทีโอเคถึงตรงนี้แล้วยังไงต่อ อุยตาย อ๋อถ้าเหยียบมันจะแบบมีบล็อกมากันหน้า เราไม่กลัวแล้วเราก็โดดมานี่ ขึ้นไปนี่โอ้โห ดู easy เนาะน่าจะต้องไปตรงนี้โอเค ไปตรงนี้อุ้ยถึง <laughs> ถึงหรือเปล่า ฟึบไม่ถึงแน่ๆเลยกินไก่ย่างวิ่งก่อนดีกว่า วึบอืม ชุบมันเอ้าไม่ถึงวึบวึบ ฟึบอืม ฟึบ ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว save ด่านสิบเก้า โอเคเอา <laughs> มาเอาใหม่ฟึบโอเคแล้วเราก็โดดไปที่ ตรงนี้โอเค แล้วก็ไปอันนี้โอเค โดดยากอยู่นะเนี่ยโอเคไม่ถึงไม่ถึงถึงไม่ถึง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  ถึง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 โอเคถึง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 โอเคเรียบร้อย เลเวลที่ยี่สิบตอบคำถามอ่ะเอาแล้วสิสายรุ้งมีกี่สีเจ็ดสีค่ะเดินมาโอเคตรงกลางของสายรุ้งคือสีอะไรสีเขียวปะสีเขียวมา โอเคต่อไปค่ะจงเรียงลำดับสีของสายรุ้งมาแดงส้มมันต้องอันนี้เหลืองเขียวบุ๋มว่าอันนี้เอ้าไม่ใช่ อันตรงกลางต่างหากแล้วก็แดงส้มเหลืองเขียวอ๋อมันสีฟ้าก่อนค่อยสีน้ำเงินไงเราก็มองแต่อักษรสีของมันด่านนี้คือด่านเลเวลเท่าไหร่ ยี่สิบสิคะด่านสิบเก้าผ่านมาแล้วถูกต้องไหมถูกโอเคผู้สร้างแมปชื่ออะไรตายแล้วอันนี้ครับหรือเปล่า อ่าถูกเป็นไงตอบแล้วเดียวผ่านนะคะสีแดงบวกสีเหลืองเท่ากับสีก็เป็นสีส้มสีฟ้าบวกสีเหลืองก็เป็นสีเขียวอันนี้ อ่าเรียบร้อย ต่อไปนะคะคำถามนี้คือคำถามที่เท่าไหร่อ่ะมีนับด้วยอ่ะเก้าแล้วกันไปเอาโอเคไม่ใช่ต่อไปก็ประมาณเจ็ดคำถาม อ่ะแล้วอันนี้ เมฆนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรเกิดขึ้นจากการรวมตัวของกลุ่มไอน้ำลอยอยู่ชั้นบรรยากาศที่เราสามารถมองเห็นได้ อันนี้ไม่ใช่แล้วหนึ่งอันนี้หรือเปล่า หลังจากที่เรียนมา เป็นไงถูกเฉยที่ผ่านมาคุณผ่านประตูห้องทดสอบกี่บานยี่สิบเอ็ดอ่ะบุมเดา ไม่ใช่ โอ้โหก็อันนี้ก็อันนี้นี่ โอเคเป็นไงสายรุ้งเกิดจากอะไร นี่อันนี้ค่ะบุ๋มอ่านเรียบร้อยอ่านอย่างรวดเร็ว กระโดดขึ้นไปอีกนิดนึงค่ะทุกคน กินไอ้นี่ก่อนเลยโดดไปค่ะ โดดไปค่ะ โดดไป โดดไปกระโดดไปถึงแล้วโอเค บอกว่าเลือกทางในทางหนึ่งที่ท่านชอบอืม มีให้เลือกทางที่ชอบด้วยเราไปกับลูกศรแล้วกัน ปึ๊บ ปึ๊บอือหืออือหือ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค save ต่อไปเหมือนเลือกได้สองทางแล้วบุ๋มก็เลือกทางนี้เรียบร้อยแล้วมา ไปเลย โอ้ยเมื่อกี้เกือบไม่ได้โอเค ยังได้อยู่ยังได้อยู่ฟึบ วิ่ง <laughs> ฟึบ ฟึบ ปึ๊บ มา ปึ๊บ โอ้โห ฟึบ เรียบร้อยแล้วไปไหนต่อ กระโดดขึ้นอีกเหรอหรือว่าไปตรงนี้ เออ โอเค <laughs> เดี๋ยวเอาใหม่ซิเอาใหม่ก่อนอันนี้มันจะดีดเราขึ้นไปตรงนู่น แล้วก็มาเหยียบไม่ทันเดี๋ยวขอลองใหม่นะคะ ปุ้ง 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 อ้าวอันนี้ไม่ดีดอ่ะปุ้ง <laughs> เดี๋ยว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 เย็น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  กินก่อนกินก่อน ปุงไม่ถึง โอ้โห ตายฟรีเลย <laughs> มาเรามาลองใช้เส้นทางไม่ลัดกันบ้างดีกว่า ไปจ้า เฮ้ยนี่ก็ไม่ยากนะทุกคนนะ น้องก็ถือว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมองก่อนเดี๋ยว ตายอีกแล้ว ไปตรงนู้น ฟืบถึง นี่ไง ต่อไปก็เป็นสีม่วง ฟืบ เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น ฟืบ ถึงตรงกลางพอดี โดดค่ะ โอ๊ย เดี๋ยวมัน เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นกับนิ้วของบุ๋ม โอเค โอเค ตรงนี้ โอ้โห กว่าจะถึง เดี๋ยวนะคะ ค่อยๆค่ะ บุ๋มต้องไปอันนี้นะคะ ฟืบ โอเค เราต้องค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ฟืบ อือหือ ฟืบ อุ้ย ไม่ถึงอ้าวเฮ้ย เริ่มท้อแล้ว เออ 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 ปุง อุ้ย อย่าตาย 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 ปึ้ง ถึงแล้ว โอเค ปุง ปุง ถึงสักที โอ้โห บุ๋มลองทั้งสองทางกว่าจะผ่านนะคะ มา เอามา save กันดีกว่า save ต่อไปด่านที่ ยี่สิบห้า โอ้โห เป็น dropper ให้ซะด้วย ลงไปรูไหนดีล่ะคะนี่ โอเค เมื่อกี้ เอ้า เมื่อกี้ติด bug ไม่ตายจะบูจะบูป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 ุชโอเค เยี่ย วูบ รับดาว ชนะแล้วนะคะ เย่ กว่าจะชนะบุ๋มใช้เวลาไป สามสิบ กว่านาที บอกเลยว่า map นี้สนุกมากๆนะคะ ใครที่อยากเล่น map นี้นะคะ ก็คือชื่อ map จะเป็น Parkour Rainbow ฉบับสมบูรณ์นะคะ ผู้สร้างคือวรวิทย์นะคะทุกคน โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย อ่ะ มาเริ่มใหม่อีกแล้วเนี่ย บาย จุ๊บจุ๊บ